มีอีกเปล่าแล้วแล้ว
นี่เยอะแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแย่แย่แย่
อันนี้เขาเรียกคอรักอาหารโดยเฉพาะ
ตายเขาสู้กันเรื่องอาหาร อะไรนี่อะไรคะ
ยำตะไคร้
ยำตะไคร้อะบีมีอะไรบ้างมามา
มี เดี๋ยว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 
ไข่
บีบอกไม่มียำตะไคร้มีแต่ยำอะไร
มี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 อะ มีหลายอย่างมีหลายอย่าง
มีอะไร
ตำตัวใจประกอบ
ตำถั่วใส่ประกอบด้วยนี่
ตำถั่วใส่ประกอบใช่ไหม
ประมาณ
เดี๋ยวหาก่อนลูกลูกเยอะเหลือเกินเอาเจ๊ใช่นี่บีทำเองเลยนะคะในเค้กพี่
ดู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 
พี่น้อยบอกว่าอุ้ยมันเอาเค้กมา
ใช้มือ
มันเอาเค้กมาไอ้นี่ฉัน ฉันต้องหาใหม่ว
เมื่อกี้พี่น้อยมีเค้กอยู่เมื่อกี้เห็นเค้ก
งเล็บพี่น้อยบอกว่า
เอา
นี่ลูกสาว
อยู่แป๊บ
ยำ
ลูกสาวทำ
ๆนี่ไงน่าจะเค้ก
เอายำเนื้อค่ะพี่
อืม
ยำเออดูทำหน้าอื้อหือ
เอาห่อหมก
พี่เอ๋พี่เอ๋ตาย พี่เอพี่เอเป็นกรรมการตัดสินไม่ใช่ซูมรูปพี่เอ๋ตอนพี่เอ๋แล้ว
มีตอนทำปะตอนทำนี่ตอนทำด้วย มีรูปตอนทำด้วยมีเปล่ารูปตอนทำ
นี่ตอนทำด้วย
เอา
อ่ะ
เอาหน้าเหวอเอาหน้าเหวอ
เดี๋ยวก่อนดีเดี๋ยวก่อน
อันนี้มัสมันน้องน้องกายมัสมัน
มัสมานบีทำยัง
มัสมั่นเดี๋ยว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 อุ้ยยอมแพ้เบียวเหอะ
ยอมแพ้
อุ้ยเดี๋ยวเราจ่ายบิลกันก่อนจะ
บียอมแพ้แล้วบี
อันนี้ทอดมันหมู
ได้แบบเสร็จเสร็จกัน ได้แล้วหนึ่งภาพ
ใส่
เอาเหวออีกสิเหวออีกเหวออีกเหวออีก
พี่น้อยนี่ผู้ช่วยล้างจานค่ะ ผู้ช่วยล้างจาน
พี่น้อยพี่น้อย
มีคนช่วยล้างจาน
ฮะ
มีใครช่วยล้างจาน
เขาไม่.